พร้อมเพรียงสู้ วันนี้ เจ้าจะหลบหนีข้าไม่ได้อีกต่อไป
ระวังตัว
ข้าอย่างนั้นลองดู เอย กันก็ได้
นั่นไงรู้เป็นไง
เดี๋ยวกูหลุดเฟรม
อยากประชันเชิงชาย คนโต
เฮ้ยพี่น้องกันเลย
พี่เหนือ พี่ก็รู้ดี ว่าฉันไม่ได้อยากเป็นโจร ทุกวันนี้พี่คอยบังคับฉัน พี่จะเอายังไงกับฉัน
ทุกคน อยู่ที่นี่ในชุมโจร ทุกคนต้องศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน มึงเป็นถึงลูกเจ้าของชุมโจรมึงจะหลีกเลี่ยงการซ้อมเพลงดาบเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้กูเป็นพี่ ไม่ขอยอมมึง
ถ้าเกิดฉันยอมสู้กับพี่ ถ้าเกิดฉันเอาชนะพี่ได้ พี่ต้องเลิกตื้อเลิกกวนใจฉันนะ
ถ้ามึงชนะกูกูยอมทุกอย่าง
เบาๆมือกันบ้างเฮ้ยพี่น้องกันเลย สู้กันอย่าเอาให้ถึงตายนะ เอาให้นิ้วขาด เฮ้ยระวัง หนักระวัง นี่
ช้าก่อน พ่อ
พ่อ
เฮ้ย
ไอ้สักที อย่ามา อ่อนแอ ตกเป็นผู้แพ้ เปิดเผย ฟังตัวพี่ นี้จะเฉลย ฟังคำเอื้อนเอ่ย กูไว้ ขอสอนนะให้เค็มกับเกลือ อยู่เหนือ น้ำกรดแต่มึงมา ติดรอ หมดลาย
เหตุไฉน อย่าให้ลูกหนา ใหญ่โค ตกนะ
เมื่อสักครู่ จะบอกว่าอย่าให้ข้าอุ้มผ้าไตร แสดงว่า เจ้าอยากจะบวช
พ่อได้ยินไม่ผิด ทุกคนในบ้านนี้เป็นโจรกันหมด ความดี ไม่มีใครมองมาที่บ้านของเรา ข้าอยากจะเป็นสักคนหนึ่งที่กู้ชื่อเสียงให้กับพ่อ
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ สถานะเราคือโจร โอ้ผู้เป็นพ่อ อยากจะอุ้มผ้าไตร เห็นลูกแล้วห่มผ้าเหลือง แต่กูคิดว่ากูคงหมดบุญวาสนา แต่นี่เป็นคำพูดหลุดจากปากของมึง มึงทำได้เหรอ
ได้เหรอ
ข้าอยากทำถึงมันแม้ว่าจะไม่ดีที่สุด
ถ้ามึงอยากทำ
แต่ข้าอยากทำให้พ่อ
แค่มึงคิดส่วนหนึ่งก็เสมือนว่ามึงนั้น ได้ทำบุญให้กับกูผู้เป็นพ่อ ไอ้สัตว์เอ้ย ขอบใจจริงไอ้ลูกรัก ต่อไปนี้ ข้า จะไม่ด่าว่าเองนะ ไม่ว่าเองจะทำอะไร ในเมื่อเจ้าบวชแล้วเรียนแล้ว สิ่งที่เจ้าทำคือสิ่งที่ถูกต้อง
ข้าอยากบวชจริงๆ
และให้พ่อทำไงต่อ
แต่การที่ผมจะบวช พ่อก็รู้ดี เงินทองที่เรามั่งมีอยู่ตอนนี้ มันเป็นเงินที่เราไปปล้นเข้ามาเปรียบเสมือนเป็นเงินร้อน ถ้าเรานำไปบวช เราคงไม่ได้บุญเป็นแน่
เดี๋ยวก่อน
อะไรเหรอ
คิดไปคิดมา เงินส่วนนี้ก็จะมอบให้กับทางวัด ยอดผ้าป่าทั้งหมด พร้อมด้วยเก้าอี้ รวมแล้ว เอาไปบวชก่อนดีไหม
เออ ที่หายแย่แย่ละสิมึงทำอย่างนี้เดี๋ยวไม่ได้พาไปสุดท้ายหรอก
ดี
รวมแล้วได้ 66,947 บาท ยอดผ้าป่าได้เยอะครับ
ตบมือหน่อยครับ สาธุร่วมกันครับผม
นี่ครับไม่ได้โกหกนะครับจริงๆครับ เลขสวยครับ547วิ่ง100 คูณ 100เลยครับ
เอาอีกแล้ว
กูไม่เล่นหวยหรอก
เดี๋ยวก็หมดกันอีกงานนี้
ยังเห็นคนเล่นหวยเต็มไปหมดเลย
งวดที่แล้วกูยังจ่ายเขาไม่หมดเลย824อ่ะ
งวดชนงวด
จริงๆ เพราะฉะนั้น อย่าลืม วันที่31มีนาหรือเมษาวะมีนา
มีผ้าป่าอีกเหรอ
วัดใหญ่บางปะกด
ใช่
อ๋อ
วันที่4เมษาก็วัดใหญ่บางปะกด
โอ้ยสองครั้ง
เล่น 2 ครั้ง
วันที่7ด้วยพ่อ
ฮะ
วันที่7ด้วย
ที่ 7ที่ทรงธรรม
7 เมษา วัดทรงธรรม
ทรงธรรมด้วย
ไปใกล้ๆ
ปรบมือหน่อยครับ อย่าลืมเป็นคนไปเชียร์ด้วยนะครับ คนปรบมือก็ต้องไปทุกคนนะครับ
เออขอให้ร่ำรวยๆนะ
ไปเอาโทรศัพท์มาซิจะถ่ายรูปไปหมดเลยใครตบมือเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เพราะฉะนั้นเจ้าต้องการเงินที่บริสุทธิ์
พ่อ
ครับพ่อ
เดี๋ยวก่อน
ว่าไง
ครับ
เราก็เล่นลิเกยังไงก็ไม่รู้นะดูสิแม่คอหักมาคนนึงแล้วนะ
บ้านเขาป่วย
แล้วโดนที่ไหนที่ว่า
แม่ ยังไม่ตื่นด้วย
โดนอะไร
เสียงกูคงไม่มีอำนาจปลุกแม่เขาได้
พ่อคงเข้าใจ
คืออะไรพ่อ
เพราะฉะนั้นไอ้เสือมานี่
ครับพ่อ ฉันจะต้องไปปล้นเขาใช่ไหม
มึงปล้นได้ แต่ว่า เสมือนเป็นการบังคับ ข่มขืนในด้านจิตใจเขาไม่ถูกต้องไม่ใช่เงินที่ได้มาจาก น้ำหยาดเหงื่อแรงงานของเจ้ามันไม่บริสุทธิ์เพราะฉะนั้น เพื่อน้อง ที่จะบวช
ได้ออกกล้องให้เซ
เจ้าต้องใช้แรงงานของเจ้า
อะ
ลูกน้องโจรมีกี่คนเจ้าหา ไปทำงานได้เงินมาเอามาให้น้องนี่คือเงินได้มาจากความตั้งใจของเจ้าบริสุทธิ์
ครับพ่อ
แต่หากว่าเจ้าไปปล้นจี้ไปชิงทรัพย์แสดงว่าเงินไม่บริสุทธิ์เจ้าไม่ต้องกลับมาที่นี่ไป
ครับพ่อ
เงินบริสุทธิ์ได้ครับไปด้วยกัน
ขอเตือนใจนี้ สะกิดใจ หน่อย
มากันใหม่ ผู้ไทยยังรอขอบคุณพี่ชาย ที่ให้รางวัลขอบคุณพี่ชาย
พี่ชายนี่มันหัว
ที่ให้รางวัล
น่าเรียก
ลูกหล่อผมสั้น
รับรางวัลเลยครับ
ลูกนั้นนี่น้อง ร้องต่อไปผู้ไทยยังรอ อย่าพเนาพนอ ขอ เพียงนั้น ขอบคุณอีกที พี่ชื่อจี เร็วจัง กลัวจะเลยคิว ผู้ไทยอดสู้ ขอบคุณนะทุกท่าน ช่วยกันนะครับ ไว้เป็นทาน ลูกชายผมนั้นใกล้ จะบรรพชา ขอสรรเสริญเป็นบ ริสุทธิ์
ไม่มียกผู้หญิงแล้วเนี่ย
นี่ของใครของเขา
ไม่รู้
โอ้ยดีอะ โอ้ยมึงนี่รักกูมากเลยนะ
กูถึงก่อน
เห็นว่าทีกูเลย ของผมหรือเปล่าของผมหรือเปล่าเออโอ้ย มา ขึ้นมา ขึ้นมาไอ้เหลือร้อยนะเมื่อกี้เห็น
ดู
อ๋อ อ๋อ เมื่อกี้มาตรงนี้เลย อีกใบหนึ่งหายไปไหนแล้วเมื่อกี้หนูวางไว้แบงค์พันนี่ เฮ้ย ทำไมไม่เดี๋ยวก่อนคนที่นี่ ลำเอียงเนาะ ลำเอียงยังไง ให้พระเอกติดหูให้โจ๊กมันให้อาหารหมา
ข้อสัตว์ละเสริญนั้นบริสุทธิ์ ที่รักผูกกัน เพราะพ่อนะ พ่ออาที เจ้านี้ เลียสมเจตนา น้องจะบรรพชา อันอาสาที่ไป คงไม่ต้องห่วง ลูกไม่ลวงใครหา ลูกขอติดตาม